ปัจจุบันการผ่าตัดกระดูกสันหลังเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนสมัยก่อนนะครับ พ่อผมมีอาการปวดหลังร้าวชาลงขา คุณหมอที่โรงพยาบาลใกล้บ้านบอกว่าเป็นกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทต้องผ่าตัดอย่างเดียว คุณหมอจะรักษาคุณพ่อผมให้หายได้ไหมครับ โรคของกระดูกหรือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยเราจะมีการรักษาเป็น step อยู่แล้วนะครับ ถ้าสักหนึ่งเดือนยังไม่ดีขึ้นเราต้องหาสาเหตุแล้วละครับ ก็คือการทำเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ ซึ่งอันนี้คุณพ่อทำเรียบร้อยแล้วบอกว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับ เราจะดูระยะเวลาครับ ถ้ามาสักหนึ่งเดือนยังไม่ดีขึ้นเนี่ย สุดท้ายอาจจะจำเป็นต้องผ่าตัดจริงๆนะครับ แต่ว่าคงต้องมาดูเอ็กซเรย์ให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับว่าเราจะสามารถผ่าตัดแบบไหน แต่โดยทั่วๆไปเนี่ยเราสามารถรักษาโรคหมอนรองกระดูกหรือกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทได้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันการผ่าตัดกระดูกสันหลังเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนสมัยก่อนนะครับ แผลผ่าตัดเล็กลง เครื่องมือและอุปกรณ์ดีขึ้น การเสียเลือดลดลงนะครับ คนไข้เจ็บตัวน้อย ฟื้นไวขึ้นนะครับ ดังนั้น หมออยากให้คำมั่นใจว่าเดี๋ยวนี้การผ่าตัดกระดูกสันหลังเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนสมัยก่อนหรืออย่างที่คิดแล้วนะครับ
โรงพยาบาล S-Spine and Nerve S-Spine Spine Expert